สวัสดีครับผมธงชัย บุรีรัมย์นะครับ วันนี้ฮะเอานะครับพระของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโยมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะฮะหนึ่งรุ่น อันนี้เป็น นะครับ ท้าววิรูปักษ์โขนาคราชนะครับ นะฮะอันนี้หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะฮะปลูกเสกที่สุสานทุ่งมนนะครับ นะฮะองค์นี้สภาพสวยมากนะฮะด้านหน้าจะเขียนว่าท้าววิรูปักษ์โขนาคราชนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเขียนว่า สุสานทุ่งมนนะฮะสุสานทุ่งมนจังหวัดนจังหวัดสุรินทร์ นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะยืนนะฮะยกขาข้างหนึ่งนะฮะ แบบนี้นะฮะด้านหลังจะมีตอกหมายเลขนะครับ มีหมายเลขอยู่นะฮะ ใต้ฐานจะมีอุดนะครับ อุดแบบนี้ นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับ ผมรับเช่านะฮะก็ นะฮะถ่ายรูปส่งมาทาง เฟซทางไลน์ได้เลยนะครับ นะฮะ มีราคาให้แน่นอนนะครับ สวัสดีครับ